Electric, electric shock, electric,
เราสทศหน้าที่สร้างมาตรฐาน แล้วในการที่คุณบังคับสอบก็ไม่ได้บังคับ แล้วสุดท้ายอะไรคือมาตรฐาน
ถามว่าตรงนี้ฮะ ในมหาลัยเนี่ยมันมีกระแสทานของความคิดสร้างสรรค์และความหลากหลายอยู่แล้วของแต่ละมหาลัย จึงไม่อยากให้มีมาตรฐานกลางที่จะนำมาใช้ประเมินได้ในตรงนี้นะครับ
ถ้าหากทางสทศสามารถทำให้ มาตรฐานข้อสอบของเราสามารถดีขึ้นมาได้ เราอาจจะยอมรับในส่วนนี้ได้มากขึ้นค่ะ
การที่จะให้เด็กบัณฑิตที่จบมามีคุณธรรมจริยธรรม นั่นเป็นเรื่องที่ดีค่ะ แต่คุณจะตัดสินคุณธรรมจริยธรรมของเด็ก เพียงแค่ข้อสอบกขคคุณแน่ใจแล้วเหรอคะว่าเราจะกลายเป็นคนดีได้เพียงแค่เรากาข้อสอบถูกผิดตามที่คุณต้องการ
คุณผู้ชมเคยลองนับนิ้วดูเล่นๆบ้างไหมคะว่าในชีวิตนักเรียนตั้งแต่เล็กจนโต กว่าที่เราจะเรียนจบการศึกษาจากรั้วมหาวิทยาลัย จนถึงขั้นได้ทำงานหาเลี้ยงตัวเองได้นั้น เราต้องฝ่าด่านการอ่านหนังสือ การเข้าสถาบันกวดวิชา ติวทั้งแบบเดี่ยวแบบกลุ่มมาแล้วกี่ครั้งต่อกี่ครั้ง หลังยุคการสอบ Entrance ของวัยรุ่นสมัยก่อนมาถึงยุค O-Net A-Net ยันการสอบ GAT PAT ซึ่งเป็นการสอบวัดความถนัดทั้งทางวิชาการและทางวิชาชีพ ซึ่งจะว่ากันตามจริงแล้ว การสอบมากมายก่ายกองขนาดนี้ จะเป็นเครื่องการันตีคุณภาพของนักศึกษาเมื่อเข้าสู่โลกของการทำงานได้จริงหรือ
ไอ้การสอบ U-Net เนี่ย มันเป็นการวัดความรู้พื้นฐาน แน่นอนทุกมหาลัย ต้องมีความคาดหวังถึงแม้จะบอกว่าไม่บังคับก็ตาม คือไอ้ความคาดหวังที่ว่าคือว่าต้องการให้ผ่านในลักษณะของการประกันคุณภาพ และเด็กอาจจะต้องใช้ไอ้ข้อสอบชุดเนี้ยคือ U-Net เนี่ยไปใช้สำหรับการสมัครงาน ถ้าปรากฏว่าบางบริษัทเนี่ยมันมีลักษณะที่บอกว่าเอ้ามีคนมาสมัครงาน2คนคุณสมบัติเท่ากัน แล้วคนหนึ่งสอบ U-Net มาแล้วกับอีกคนหนึ่งไม่สอบ U-Net ผมคิดว่าอันเนี้ยคือปัญหาใหญ่ มากกว่าการสอบผ่านหรือไม่ผ่านอีก
แบบอันนี้นะคะถ้าถามพี่ตรงๆพี่ไม่ค่อยเห็นด้วยอ่ะเพราะสุดท้ายเดี๋ยวเด็กต้องไปติวอยู่ดีอ่ะเพราะว่าขี้เกียจอ่านมันเยอะมากเกินไปแล้วไม่รู้เขาวัดตรงไหนนะคะยกตัวอย่างเช่นภาษาไทยอ่ะสมมติว่าข้อสอบออกเรื่องการสะกดคำนะคะออกสัก2ข้อแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราไม่ได้อ่านแค่อะไรอะแค่คำที่เขาออกข้อสอบเราต้องอ่านกวาดเยอะอะ แล้วอีกอย่างหนึ่งพี่คิดว่าเป็นการไม่ให้เกียรติแต่ละมหาลัยเพราะว่าเด็กแต่ละคนบางคนเนี่ยเขาเรียนภาษาไทยตอนอาจจะเรียนตอนปีหนึ่งแล้วเขาได้เกรด4มาแล้วแต่ไปเทสเขาเอาตอนที่เขาเรียนจบอะซึ่งตอนนั้นเขาไม่ได้ทวนเลยอาจจะยังไม่มีการทวนซึ่งแล้วไอ้เวลาที่เขาต้องเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆเนี่ยมันไม่ต้องใช้ตรงนั้นอะ
ในเมื่อมันมีความคาดหวังทางสังคมแบบนี้ขึ้นมานะฮะ ปัญหาที่จะเกิดขึ้นก็คือว่า นักศึกษาเนี่ย มันอาจจะคิดหรือเปล่าว่าเฮ้ย ในเมื่อถ้าผ่านเนี่ย มันเป็นใบเบิกทางที่ดีเนี่ยสิ่งเหล่านี้ต่างหาก มันอาจจะผลักดันลงไปถึงเรื่องกระบวนการที่มันเคยเกิดปัญหาขึ้นมากับ A-Net หรือ O-Net ก็ดีก็คือการทุจริตในการ ทำข้อสอบอะไรอย่างเงี้ยนะครับประเภทข้อสอบเนี่ยมันสมควรหรือไม่ที่จะเป็นข้อสอบแบบกากบาท แล้วกากบาทเนี่ย แน่นอนทุกคนก็เคยได้ยินคำว่า verb to เดาอยู่แล้วอะ มันมีการเดา มันมีอะไรต่อมีอะไรหลายอย่างมากเลยเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่คุณได้เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เป็นข้อเท็จจริงทั้งหมดก็ได้เอาง่ายๆ ถามว่าฝรั่งเนี่ยใช้คำว่าถูกต้อง 100% ไหม ไม่นะครับบางคนก็ไม่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ข้อสอบที่คุณบอกว่าอันนี้ถูกต้อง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 มันอาจจะผิดก็ได้ในเซนส์ของคนที่ใช้ภาษาอังกฤษจริงๆ
จริงๆนะพี่อยากให้เนี่ยตรวจสอบภาษาไทยเฉพาะคนที่เป็นนักข่าวเนี่ยเขียนผิดประจำเลยพี่อ่านในเว็บไซต์อ่ะผิดแบบประโยคไม่จบบ้างอะไรบ้างเนี่ยคุณควรจะต้องไปตรวจตรงนั้นมากกว่าที่จะมาหาเรื่องตรวจเอากับนักศึกษาหรือนิสิตแล้วอีกอย่างหนึ่งสมมติคนได้คะแนนต่ำก็ไม่ได้แปลว่าเขาแบบเขาได้คะแนนเขาการใช้ภาษาไทยในทั่วไปเขาไม่ดีเราสรุปไม่ได้เขาอาจจะเรียนตอนเทอมหนึ่งแล้วคุณมา test เขาเอาตอนปี4นะคะแล้วก็คนได้คะแนนดีก็อาจจะเกิดจากการติวไม่ได้เกิดจากมหาลัยเพราะเขาก็ต้องมาติวอยู่ดีอะสรุปมันวัดอะไรมหาลัยไม่ได้เหมือนโรงเรียนเหมือนกันอะคุณบอกว่าโรงเรียนนี้โอเน็ตดีมันบางทีบางโรงเรียนมันอาจจะเกิดจากการที่เขามาติวเยอะอะออกมาติวพิเศษเยอะหรือเปล่า
บริษัทแต่ละบริษัทผมคิดว่า ผมเชื่อมั่นว่ามันมีวิจารณญาณบางอย่างหรือมันมีความคิดบางอย่างอยู่แล้วก่อนที่จะมีการคือมีการทดสอบคุณภาพของความเป็นมาตรฐานในการรับพนักงานเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่คราวนี้ ประเด็นผมอยู่ตรงที่ว่า จังหวะเนี้ยทุกคนจำนวนมากเลยนักศึกษาโดยเฉพาะนักศึกษาซึ่งมีส่วนได้ส่วนเสียกับการสอบพวกเนี้ย เราต้องตั้งคำถามเขาว่าทำไมถึงได้ประท้วง หรือต่อต้านหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย คืออย่างนี้ครับ หนึ่ง ประวัติของสทศเองเนี่ยในการจัดสอบไม่ว่าจะเป็น O-Net หรือ A-Net เนี่ย มันไม่ได้สร้างสิ่งที่เรียกว่ามาตรฐานขึ้นมา เพราะฉะนั้นใครจะไปเชื่อสิ่งที่เรียกว่าสทศกำลังบอกว่าจะสร้างมาตรฐาน นะครับข้อ2ก็คือว่าที่ผ่านมาเนี่ย การสอบอย่างเช่นว่า TOEIC ก็ดี การสอบ TOEFL หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันอยู่ภายใต้บริบทบางอย่าง ที่คนต้องการจะเรียนต่อ คนต้องการจะยกระดับคุณภาพของตัวเองอย่างเช่น TOEIC เนี่ยสอบพนักงานในบริษัทต่างๆใช่ไหมฮะ พอสอบผ่านบางบริษัทให้เงินเดือนเพิ่ม เลื่อนขั้นให้โปรโมทให้หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยหมายความว่าการสอบหลายๆอย่างเหล่านี้มันอยู่ในบริบทของเขา มันอยู่ในบริบทสังคมที่ต้องการภาษาอังกฤษมากขึ้นแต่การสอบของสทศเนี่ย มันตั้งคำถามว่า แล้วมันไม่มีมาตรฐานสอดคล้องอะไรกับ TOEIC หรือ TOEFL หรือไม่ เราไม่รู้ ถึงจะรู้หรือไม่รู้หรือจะมีหรือไม่มีมากกว่าหรือน้อยกว่าก็ตามเนี่ยแต่มันอยู่ภายใต้สิ่งที่เรียกว่า มันเป็นส่วนที่สังคมเนี่ย ไม่ยอมรับ มันเป็นส่วนเกินออกมา เพราะฉะนั้นคนก็ปฏิเสธสิก็ในเมื่อหนึ่งมันกลายเป็นส่วนเกินสองมันขัดมาตรฐาน
ต้องไปดูบทโคลงรัชกาลที่ 5 ความรู้อาจเรียนทันกันหมด ยกแต่ชั่วดีกระด้างอ่อนแก้หรือไหวมีสิ่งเดียวที่แก้ยากคือสันดานค่ะ จริงๆเนี่ยที่แก้กันไม่ได้ที่หลายที่เขาดูโง่เฮงไงเขาไม่ดูกันหรอกความรู้เพราะความรู้จริงๆเอามาพัฒนากันได้ค่ะแล้วก็เข้ามาเรียนสังเกตอย่างน้องมาทำงานปุ๊บเราก็ต้องมาเรียนรู้ใหม่ในออฟฟิศอะค่ะเพราะฉะนั้นเราเอาแต่ว่าเขาเรียนรู้งานหรือเปล่าเขารักองค์กรหรือเปล่าซื่อสัตย์หรือเปล่าเป็นคนดีหรือเปล่านี่เป็นประเด็นสำคัญอะไม่ใช่ตรงนั้นแล้วข้อสอบมีการดูว่าฝึกวิเคราะห์ซึ่งบางคนอะพี่ถามตรงๆนะที่บอกว่าจะวิเคราะห์ว่าคนนี้เป็นคนดีหรือเปล่าถามว่าตรงซองบุหรี่เขาเขียนว่าไง สูบบุหรี่แล้วเป็นยังไงแต่คนก็ยังสูบอ่านเสร็จก็สูบอยู่ดีทั้งที่รู้อะฉะนั้นการที่รู้คนที่ทำข้อสอบศีลธรรมเต็มไม่ใช่หมายถึงว่าในชีวิตจริงเขาจะเป็นคนดีค่ะแต่คนที่ทำไม่เต็มอันต่างหากเขาอาจจะได้เป็นคนอาจจะเป็นคนดีจริงๆก็ได้วัดอะไรไม่ได้อย่าหลอกตัวเองอีกเลยพอเหอะสงสารเด็กอะ
เอาเข้าจริงแล้วนะคะ สิ่งที่สำคัญอาจจะไม่ได้อยู่ที่ว่ามีการสอบ U-Net หรือไม่ สอบแล้วได้อะไร เพราะว่าปลายทางในการเผชิญโลกของความเป็นจริงแล้ว ความสำเร็จเท่านั้นที่เป็นตัวตอบโจทย์ค่ะ ซึ่งผลของความสำเร็จนั้นอาจจะไม่ได้อยู่ที่กระดาษแผ่นเดียว แต่อยู่ที่การใช้ชีวิตมากกว่าค่ะ